สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สิบถ้วย สิบถ้วยบ่งบอกถึงความรักนะคะ ความผูกพันในครอบครัว เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ สเตรนนะคะ ด้านของการงานนะคะ อาจจะมีงานเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบ แต่ทุกอย่าง ไม่เกินความสามารถนะคะ นะ คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ถึกอึดนะคะ แล้วก็อดทนเกี่ยวข้องกับด้านของการงานได้ดีนะคะ The Sun นะคะ แสงสว่างสิ่งต่างๆนะคะ กำลังจะเข้ามานะคะ การงานการเงินสุขภาพความรัก ใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่ง มีโอกาสเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ หรือใครที่ว่างงานก็มีโอกาสได้งานที่มั่นคงหรือมีชื่อเสียงนะคะ กว่าเดิมได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ของคนวันอาทิตย์ดวงโดดเด่นนะคะ สี่ดาบนะคะ สี่ดาบนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพไว้บ้างนะคะ ใครที่ต้องทำงานหนักๆ ยกของหนักๆนะคะ ปวดหลังนะคะ ปวดกระดูกนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับ ปวดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน อุดฟันนะคะ นะ คุณผู้หญิงอาจจะเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาล ทำศัลยกรรมนะคะ เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าอาจจะโดนมีดหมอได้นะคะ ทำศัลยกรรมตกแต่งความสวยความงาม หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชายก็สามารถเกี่ยวกับศัลยกรรมได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อนะคะ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส โชคลาภนะคะ เดอะซัน เขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวง บ้านเลขที่จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ แปดเก้าสี่นะคะ ศูนย์แปดเก้าสี่นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ หกไม้เท้า การงานนะคะนะยังมีความมั่นคงดีนะคะ อาจจะไปแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ทุกอย่างก็จะเขาเรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หรือใครที่ทำอยู่แล้วก็มีโอกาสเปลี่ยน เงินเดือนอัพได้ด้วยนะคะ ใครที่ว่างงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะได้มีโอกาสเริ่มงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะคะหนึ่งถ้วยนะคะจะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะในช่วงนี้อาหารการกิน อุดมสมบูรณ์กินเยอะทานเยอะนะคะ สามถ้วยเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ ได้รับคำเชิญนะคะงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้งานแต่งงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ สามดาบคนวันจันทร์นะคะในช่วงนี้จะทำอะไรนะคะก่อนจะพูดอะไรนะคะคิดก่อนพูดนะคะคำพูดของเรานะคะอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เขาเรียกว่าระวังอารมณ์ระวังคำพูดไว้บ้างนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพระบบทางเดินหายใจนะคะหายใจติดขัดเจ็บคอมีเสมหะความรักนะคะใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่อาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานได้ด้วยนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจเป็นคนที่อกหักมาก่อนหรือแม้กระทั่งตัวเราก็เพิ่งจะอกหักมา ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ วันนี้จะโดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงได้ไหมก็เสี่ยงได้นะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหกหนึ่งสามสามนะคะหกหนึ่งสามสามนะคะต่อไปนะคะคนวัน อังคาร คนวันอังคารนะคะหกไม้เท้าการงานนะคะของคนวันอังคารนะคะไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ทุกอย่างก็เขาเรียกว่า จะได้ดีนะคะหรือใครว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสเงินเดือนอัพได้ด้วยนะคะ สิบ เหรียญนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะนะก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะประสบผลสำเร็จนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะจะได้ข่าวดีสี่ถ้วยอย่าไปเร่งกับเวลาอย่าไปฟิกกับเวลานะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อบางคนนะคะไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะนะเราต้องเผื่อเวลาบ้างเผื่อใจไว้บ้างนะคะอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปเร่งกับสิ่งที่เราวาง เวลาไว้นะคะ แปดไม้เท้างานเยอะงานมากนะคะทำงานสากกระเบือยันเรือรบมีโอกาสได้ขยับขยายงานใครบางคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านของการงานอยู่นะคะคุณก็จะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะก็เรียกว่าจะได้ดีเกี่ยวกับการงานนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านกับคนรักนะคะคนโสดนะคะช่างเลือกจุกจิกจุจี้ขี้บ่นนะคะโน่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีนะคะจะโฟกัสเรื่องการงานมากกว่านะคะโชคลาภบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหกศูนย์สี่แปดนะคะหกศูนย์สี่แปดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Hierophant คนวันพุธในช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนอยากไปวัดนะคะนะอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปขอพรหรือสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านนะคะ ก็ได้เขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะ ราชินีถ้วยสงบความสงบความราบเรียบนะคะ ในช่วงนี้ของคนวันพุธนะคะเขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะ สามดาบนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องอย่าใจร้อนคำพูดก่อนพูดนะคะ คิดก่อนที่จะพูดนะคะ นะเขาเขาเรียกว่าระวังคำพูดนะคะสามดาบอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะคะ สุขภาพต้องระวังด้วยนะคะ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะ ระบบทางเดินหายใจติดขัดเจ็บคอมีเสมหะนะคะ รวมทั้งอารมณ์ใจร้อนนะคะ นะเจ้าชายดาบเจ้าชายดาบสามดาบนะคะ ถ้ามีคำพูดมีปัญหาอะไรกับใครเราก็จะค่อนข้างจะไม่ไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองใจร้อนไม่ค่อยจะยอมใครนะคะ มีดวงเดินทางแบบกระทันหัน หรืออาจจะได้รับข่าวจากบุตรหลานบริวาร แต่อาจจะเป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์ไปช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะไปเคลียร์เกี่ยวกับด้านของการเงินหรือบางอย่างที่ทำให้เราต้องเขาเรียกว่าทุกข์ใจกังวลใจได้ด้วยนะคะ ใครที่มีลูกน้องมีบริวารที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่า ระวังคนที่อายุน้อยกว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ ระวังการเดินด้วยนะคะ ชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภวันนี้นะคะ ไม่โดดเด่น ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขห้าศูนย์สามศูนย์นะคะห้าศูนย์สามศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Hierophant คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตาเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บางคนมีดวงที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดทำบุญนะคะ การให้ทานการบริจาคทาน สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะนะเดินทางไปขอพรนะคะได้ด้วยนะคะ หกเหรียญนะคะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะจะมีคนเข้ามาหยิบยืมทางการเงินแต่อาจจะเป็นคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะนะก็เรียกว่าเป็นบุตรหลานบริวารเป็นคนที่เรารักเป็นคนที่เราเป็นห่วงนะคะแต่เราก็ค่อนข้างจะปฏิเสธยากนะคะเพราะเราขึ้นพระสังฆราชนะคะจิตใจดีงามนะคะชอบช่วยเหลือคนโน้นช่วยเหลือคนนี้เป็นห่วงคนนั้นเป็นห่วงคนนี้นะคะ นะบางคนก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะก็ได้ด้วยนะคะสิบดาบนะคะอาจจะ มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลของใครได้ด้วยนะคะ เดวิลนะคะ ใครหลายๆคนนะคะของคนวันของคนวันพฤหัสนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะตามผับตามบาร์ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้ของคนวันพฤหัสระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบนะคะนะอาจจะเห็นว่าเราเป็นคนจิตใจดีมีโอกาสมาหยิบมายืมการเงินแล้วไม่ได้คืนนะคะนะเดวิลนะคะเดวิลพวกนี้นะคะนะไว้ใจไม่ได้นะคะจะไม่ได้คืนโกงนะคะนะอาจจะหลบหลีกนะคะนะไม่เขาเรียกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมนะคะได้ด้วยหรือแม้กระทั่งมาในแนวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องระวังนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินในช่วงนี้ของคนวันพฤหัสรายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายเยอะมากนะคะ บางคนก็ซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียได้ด้วยส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะอาจจะเจอกันในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนได้ด้วยแต่เราต้องดูเพราะเป็นความรักที่ ฉาบฉวยเป็นความรักที่ผ่านมาและผ่านไปนะคะอาจอาจจะโดนเขาเรียกว่าหลอกลวงได้นะคะนะเราก็ต้องดูนะคะ โชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะนะก็เสี่ยงเซียมซีเอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้เลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขห้าหกศูนย์ห้านะคะห้าหกศูนย์ห้า ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ ราชาถ้วยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะของคนวันศุกร์ในช่วงนี้รวมทั้งคนวันศุกร์เองก็จิตใจดีงามนะคะหนึ่งเหรียญดวงเฮงนะคะคนวันศุกร์นะคะจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะด้านของการงานมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งมีโอกาสเปลี่ยนเงินเดือนมีโอกาสได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่ามาเก็บมากักมาตุนมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะหนึ่งเหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ อัศวินไม้เท้ามีดวงเดินทางเกี่ยวข้องกับการงานนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทเซลล์ในช่วงนี้ขายดิบขายดีนะคะนะไม่ว่าเราจะทำทางด้านไหนนะคะถ้าหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะก็เรียกว่าดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะนะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันขับรถเร็วกับรถช้าๆหน่อยนะคะ โชคลาภยุทธยานพาหนะจะให้โชคความรักนะคะของคนวันศุกร์นะคะก็เรียกว่ามีโอกาสได้รับของขวัญของขวักจากคนรักนะคะในช่วงนี้พูดจาดีๆกับคนรักนะคะอาจจะได้ ทิปนะคะได้เงินได้ทองจากคนรักได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะมาจากแดนไกลนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะราชาถ้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะเรียกว่าจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนหรือว่าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะเดินทางไปไหนเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะห้าเหรียญดวงการเงินมีโอกาสเสียเงินก้อนนะคะของคนวันเสาร์นะคะก็เรียกว่า มีบางอย่างที่เราจะต้องเสียเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะนะต้อง ต้องรัดเข็มขัดหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจได้นะคะ หกดาบนะคะมีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะมีดวงยกย้ายที่อยู่ยกย้ายที่อาศัยแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะบางคนนะคะอาจจะ เกี่ยวข้องกับ ไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะหกดาบก็เรียกว่า ดวงของคนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้ไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะคะหกดาบกาลเวลาทุกอย่างจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ สิบเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะเขาเรียกว่าเสียก้อนเสียเงินก้อนก่อนนะคะนะห้าเหรียญเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เราจะต้องจ่ายแต่คุณก็จะมีเงินใหม่เข้ามานะคะนะสิบเหรียญนะคะนะอาจจะเขาเรียกว่าจ่ายไปก่อนแล้วก็ได้ ทีหลังได้ด้วยนะคะนะจะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะนะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านกับคนรักไปกินอาหารทะเลหรือว่าไป สถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะ โชคลาภบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขศูนย์ห้าหกศูนย์นะคะศูนย์ห้าหกศูนย์นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ